สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ เราสองคนจะพาทุกคนไปตะลุยกันที่ ไปไหนวะ
คลองโอ่งอ่าง
จ้า เราจะพาทุกคนนะไปงาน Little India ค่ะ เขาบอกว่ามีงานเทศกาล เอ่อเขาเรียกว่า แหมไกด์อินเดียจำไม่ได้อีก
อืม
เออ
ไป ตามไปดูกันที่งานแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง
เออเออเออ ตามไปดูกันที่งานถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า บ๊ายบาย ไปเจอกันที่งานเลย
ปูจะพาทุกคนมาเที่ยวงานดิวาลีหรือทีปาวลีนะคะ เป็นเทศกาลแห่งแสงไฟของศาสนาฮินดู ซิก แล้วก็ศาสนาเชน ดิวาลีถือเป็นหนึ่งในเทศกาลที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของศาสนาฮินดู เขาจะใช้แสงสว่างในเทศกาลแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์หมายถึงชัยชนะของแสงเหนือความมืดมิดความดีเหนือความชั่ว
นี่ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าในงานมีอะไรขายบ้าง <laughs> แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ แนวอินเตอร์เดีย นี่ตรงนี้บอลิวูดจ้า เขาบอกเธออยากจะกินอะไรนะ
ซามโมซ่า
ซามโมซ่าเดี๋ยวเราไปลองดูซิว่า ตามหาซามโมซ่ากันว่ามีไหมนะ นี่จ้าชุดสารี นี่อะไรอาหารมัง จะรีบปิดไปไหนเนาะคนกำลังมาเลยวันเสาร์ นี่มุมไบนะคะ ราชสถานนะคะ เนี่ยคุณน็อต ซามโมซ่าป่ะ ฮิมาลายาบูธนะคะ ค่ะ
นี่อะไรปานิปุรีปุรีปะเนี่ย
ฮะอันไหน อันไหน มีคนดีใจแล้วหนึ่งอยากกิน ไหนซามโมซ่าเด้อ ว้าว นามาสเต ไหนดูดิ คนเยอะเว้ย ขายดีว่ะ เออเธอเอาสองชิ้นพอ อ๋อ นี่ปานิปุรี
ใช่ปานิปุริ
<laughs> ขายดีมาก ได้ป่ะของเธอได้ป่ะสองชิ้น
ไม่รู้เหมือนกันเขากำลัง ไม่เอาหรอปานิปุรี
อืม
ก็รวมๆได้ไหม
ฉันไม่กินเธอกินเลย นี่นะคะ ราคา ยี่สิบห้าบาท ค่ะปานิปุรีค่ะ ขายดีมากนะทุกคนร้านนี้นะจ๊ะ แล้วก็ เออชาตินิยมชาตินิยมให้คนอินเดียก่อนใช่ไหม
แล้วมันจะมีอีกไหมเนี่ย
มาละเออกำลังทอดใหม่
เขาไปยืนตรงนั้นแล้วเขาก็
เออใช่ เออ อ่าลงใหม่แล้วจ้าล็อตนี้จะได้ไหมเดี๋ยวดู อ่า จับนะกล้องจับนะรอบเนี้ย กล้องจับนะอ่า thank you ได้แล้วนี่จ้าในที่สุด
ชิ้นละเท่าไหร่ยี่ห้า
โอเคครับ
กินแล้ว กินแล้วฮะ ดีจังเลย
โอ้ยอันนี้ก็มุงว่ะนอตตี้
มีอะไรอีกอ่ะ
นี่ก็มุงว่ะ มึงดูดิ
ไม่เดินไปฝั่งนู้น
อุ้ยพวกนี้ก็มีซามโมซ่ามุงเหมือนกันหมด อ๋อนี่อันนี้ขนมไอ้นี่ เธออยากกินเหรอ โอ้โหขายดีทุกเจ้านะโอ้ดูปันจับมึงวันนี้โกยเลย
โอ้วันนั้นเรามาเงียบ
เออ ปันจับนี่โกยจ้า อ๋อ ปันจับโกยเลย
สามร้อยค่ะสองพันก็หกร้อยแล้วก็อย่างนี้ติงก็คนละราคา
อือหือ อือหือ
อ๋อ
เห็นหน้า
เหรอ
ทองเหลืองทั้งหมดอ่ะ อืมคือคืนมาก อุ้ยนอตตี้นี่ก็โกยนี่เปิดใหม่ไปตั้งวันก่อนเรามาไม่เห็นมีร้านนี้เลย เฮ้ย มาใหม่เหรอ มาใหม่เว้ยสวยด้วย
โอ้ย
เป็นไง อร่อยปะ
ยัง
อุ้ยคุณน็อต นี่ก็อีกร้าน คุณน็อตดู โกยทุกร้านจ้า โกยทุกร้านไปเลยวันเนี้ย โหถ้ามีทุกวันคงแบบ คงจะแบบสนุกกันน่าดูเลยแล้วน็อตเนาะ
เดินผ่านเห็นพ่อค้านั่งคุยกันนะคะว่าอุ้ยอยากจะให้จัดแบบเนี้ยเดือนละสองหนก็ยังดี คือทุกร้านค้าต้องบอกว่าขายของจนหมดเกลี้ยง
เรากำลังเข้าสู่ประตูเกตจ้า ไปดูด้านในนะว่ามีอะไรอีก โอ้โห คือไฟอะยาวไปเลยนะทุกคน
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
โอ้โลดมาก นี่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  อันนี้ไทยสไตล์ละ สวยงามมาก
Yeah, for free only. Yeah, tomorrow you're from here only, local or tourist? We do Indian food also. Oh, really? Yeah, we have Indian food delivery. มีอาหารอินเดียด้วยนะครับ
ตรงไหนฮะ
Delivery ครับไม่ delivery อย่างเดียวครับ
อ๋อ delivery โอเค
เป็นอาหารบ้าน Alright, thank you very much.
แล้วอีกกี่วันมันจะลอกอะคะ
เอ่อบางคนก็สิบห้าวันก็ไม่ลอกสิบห้าสิบสิบห้าวัน มันจะค่อยๆจางลงจางลง
อ๋อ ค่อยๆจางลง
มันนานมาก
วัฒนธรรมของคนชาวอินเดียผู้หญิงก็ต้องใส่
ค่ะ
ยิ่งใส่เยอะๆก็แปลว่าเพิ่งแบบมีแต่งงานใหม่
อ๋อค่ะ พี่ให้ความรู้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับ แต่บางอันนี้ที่เขาขายกันทั่วไปเนี่ยมันเป็นสีไงอันนี้ไม่มีผสมสีมันเป็นสมุนไพรไม่มีอะไรเสียเลย
อืมอ๋อ
สีมันจะเป็นธรรมชาติของมัน คือหลังจากสิบสี่ห้าวันมันก็จะเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้น หลังจากอาทิตย์หนึ่งมันก็จะเบาลงเบาลง
อืม
พอให้ยี่สิบนาทีแห้งปั๊บมันก็จะอยู่ติดฟันเลย
อืม อ่า ฝั่งนี้สไตล์ไทย
ใช่ค่ะ
คือแบ่งซีกไปเลย แบ่งแบ่งเขตไปเลย นี่ อุ้ยคุณน็อตมีโคมแดงด้วยนะคะ อาม่าโฮสเทล
แค่ข้ามคลองมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะอาหารไทยเยอะมากแล้วก็หลากหลายมาก เดี๋ยวปูจะพาไปดูนะว่า คืนนี้เนี่ยเขามีอะไรขายบ้าง
ชามะนาวสูตรอาม่าอร่อยมาก อาม่าจริงๆนะเนี่ย เฮ้อ ยำอร่อยเปล่าชิมยัง
ยังไม่ได้ชิมเลย โอเคอาบน้ำก่อนนะแล้วลงมาหานะบายบาย
สั่ง อันนี้เขาบอกอร่อยมากนะ อร่อยจริงป่ะนอตตี้เดี๋ยวเรามาชิม
อร่อยอร่อยเป็นสูตรอาม่า
เอออาม่าไม่ใช่อาแปะนะ แต่อาแปะชงนะเมื่อกี้ใช่ดีทุกเจ้าอ่ะ
เออ
อืม อืม หอม
ทำไม่แซ่บแต่ว่า พอได้
ส่วนมีอีกเจ้าหนึ่งอ่ะ ติดป้ายข้างหน้าว่าหมดแล้วค่ะ
อืม
แล้วเมื่อกี้จะไปดู หมี่กระเฉดอีกเจ้าหนึ่งก็หมดแล้วครับ
โอ้
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ คือนานมากนะคะ จานนี้ คือแบบโหเขาผัดทีละจานคุณ
ใช่จ้าแต่ว่าหายนานมากแต่ดูน่ากินอยู่
นี่ผัดต้มร้อนหมดแล้วครับเลยเหรอ
เออ แต่อาอากงบอกว่าหมดแล้วครับ
โห ขายดีกันทุกเจ้า เดี๋ยวเรามาชิมนี้กันค่ะทุกคน
อืมมีกลิ่นอายต้มยำ
อร่อยจริงป่ะ แต่ถ้าทางจะอร่อยจริง
อืมอืม อร่อยอร่อย
อืม อืม อร่อย อร่อย อืม อร่อย
อือหือ
บีบมะนาวใส่ ที่ข้างๆบอกว่า พรุ่งนี้กูจะไหวไหมเนี่ย วันนี้กูน็อกแน่ <laughs> คือขายดีทุกเจ้า
อืม
ขายดีจนบางร้านแม่ง ติดป้ายคำว่าหมดค่ะหมดค่ะ เพราะว่าขี้เกียจตอบคำถามแล้วว่ายังเหลือไหม อืม
แล้วก็ฝั่งอินเดียก็ขายดี
ดีทุกเจ้าอ่ะ
อืม แล้วข้างบนเนี่ยเขาคืออะไรอ่ะห้องพักเหรอ
อืม
พักเหรอ
ผับเหรอ มีเหมือนมีเบียร์
ไม่ใช่ข้างบนอ่ะ ห้องพักเหรอ
เออว่ะ เกสต์เฮาส์เลย
ต่างชาติงั้นเลยเหรอ
งานจะมีถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ถ้าเกิดใครดูคลิปปูทันแล้วอยากมาก็รีบมานะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ